เลย ไป let's go แรงด้วยดิคันนี้ ตัวแรงอ่ะ นั่น อุ๊ย อุ๊ย อาหารลูกค้า อาหารลูกค้า โอ้โห ชนไม่เอาทรงเลยไอ้ซิก โอ้ มันชนไม่เอาทรงเลยเว้ย เอาดีว่ะ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มีอยู่พี่ขังนะพี่ซิกนะครับ ก็วันนี้พี่อาจจะเปลี่ยนแนวนิดนึงนะคนดู โอ้ลิ้นพัน คือเราเปลี่ยนมาแนว FiveM อ่ะ คนดูคิดว่าไงอ่ะ ก็วันนี้พี่อยู่ในเมือง BitxCity นะครับ ซึ่งเป็นเมืองประเทศเปิดใหม่นะครับ ก็วันนี้พี่จะมาหาทำงานทำการนะครับ ก็พี่จะมาอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น Delivery Man อ่ะ 24 ชั่วโมงอ่ะ คนดูคิดว่าไงอ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า Delivery Man มันจะได้ตังค์สักเท่าไหร่นะครับ ว่าถ้าเราทำงานแบบแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันรบกวนทุกคนช่วยกันกด Like กด Share กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยนะครับ ก็สำหรับใครอยากให้พี่ทำอะไรก็ลองเม้นบอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองไปทำให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ เราเบิกรถเลย เบิกรถไปดูเลย ก็ประเทศนี้เป็นประเทศแนวแบบน่ารักน่ารักนะครับ ดูดิ ดูจากรถก็รู้แล้วอ่ะ คือดูดิ รถแมวอ่ะ เหมียวง่าว <laughs> เอาดิ มีระบบอีกมากมายนะครับ ซึ่งพี่ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวเราลองไป Delivery Man กันดีกว่านะครับ ก็ Delivery ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปรถนะคนดูนี่ ตรงนี้เลย ไปผิดทางอีก <laughs> ที่แรก mark <laughs> ที่แรกน่าจะ mark ก่อนเราไปผิดทางคันสำหรับใครอยากเล่นนะครับ คนดูเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ดิสประเทศไว้ใต้คลิปนะครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ อันนี้เพิ่งเปิดใหม่เมื่อวานเลย คนเล่นยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ พอเราถึงตรงนี้เราก็จอดรถไว้ก็ได้นะคนดู เราก็ล็อกรถเลยนะ ถ้าไม่ล็อกเดี๋ยวถ้า ใครมารถหายไม่รู้ด้วย แล้วก็มากด รับชุดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มันจะมีรถมานะครับ นี่เป็นไง คือชุดอย่างที่อ่ะ ชุดคนส่งของอ่ะไปเราก็ขับรถไปส่งของให้ลูกค้าดีกว่านะครับ เราก็ซิกแซกนะ เหมือนชีวิตจริง เพื่อให้ของถึงมือลูกค้าไวๆอ่ะ แล้วก็ไปเลย เราซิ่งเลยอ่ะ คือนี้ตัวแรงด้วยดิ อะไรวะ เขาเรียกว่าเลยรถอีป๊อปตัวแรง เราก็ขับไปตาม mark นะครับคนดู เราของถึงไวแน่นอนถ้าเรามาส่ง คือเราส่งถึงมืออ่ะ คือลูกค้าได้รับถึงที่อ่ะ จอด <laughs> โอ้ยเกือบชนเสาไฟ มาแล้วเราก็หยิบของไปให้ลูกค้านะครับก็ลูกค้าอู้บ้านหรูนะนี่ คนดูคิดไงใส่แว่นดำมาส่งอาหาร อุ้ย นี่นะครับเราก็ได้เป็น 1,500 นะครับก็มันจะมี5รอบนะคนดูมันให้ส่งได้5รอบนะพอ5รอบปั๊บก็น่าจะให้กลับไปศูนย์ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเราก็ขับชิวๆไปแล้วผ่าไฟแดงด้วยไปด้วยความไวแสงเดี๋ยวลูกค้ารอนาน ไม่ทันการเราต้องทำงานแข่งกับเวลานะคนดู ตามเจียง จอด <laughs> แล้ว ลูกค้าคนนี้สั่งอะไรข้าวมันไก่ไป แล้วก็เอาไปให้เขา ได้มา 1,500 อู้ข้าวมันไก่อย่างแพง จานละ 1,500 ลูกค้าคนต่อไปน่าจะสั่งอะไรนะ หมาล่าปะเราก็ขับไปส่งก่อนคือไปเรื่อยอ่ะ <laughs> คือเราไม่มีใครเล่นด้วยเราไปเรื่อยอ่ะไอซิก คิดไงนี่ เราก็ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดีลูก เฮ้สวัสดิภาพ มาโอ้ลูกค้าคนนี้ โอ้ร้านอาหารนี่ว่าเราเขาสั่งหมาล่า ร้านอาหารอะไรนี่โอ้ไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อไปกันต่อเลย ขับรถวนไปเราเป็นคนส่งอาหารนะวันนี้ เรามาเป็นคนส่งอาหาร24ชั่วโมงซึ่งตอนนี้พี่ก็ทำมาประมาณ23ชั่วโมงแล้ว อ๋อส่งในหอก็นึกว่าส่งหน้าบ้านโอ้ ป๊อกป๊อกป๊อกเอาอาหารมาส่งครับโอเค เหลือที่หนึ่งนะคนดู ไปกันโหลด <laughs> เรียกเขาเป็น <laughs> ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเลยคนดูเคยกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกไหม <coughs> พูดถึงแล้วหิวเลยวะก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกคือหิวเลยพูดเองหิวเองทำได้ไงไอ้สิมันทำได้ยังไงพูดเองหิวเอง ตรงนี้ ไปจอด ส่งในร้านอาหารนะครับก็ ไป ส่งกันเลยนี่นะครับส่งเสร็จแล้วก็ขับรถไปคืนนะครับในศูนย์ที่เรามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับแล้วทำไมรถมันติดติดดับดับล่ะนี่รถล้อห้างอ่ะ อีป๊อปตัวแรงมันเริ่มจะห้างแล้วเหรอเดี๋ยวมันติดติดดับดับ <laughs> ไปกันเลย อ๋อแล้วมันจะพาอ้อมทำไมวะแป๊บนึงมันก็ให้ไปศูนย์ มันก็ให้เราไปศูนย์นี่หว่าแล้วมัน ไอ้ปัก GPS มันพาอ้อม เรามาทางนี้แป๊บเดียวก็ถึงละ บัก GPS มันพาอ้อม คนดูคิดไงอ่ะไป เราไปเอารถไปคืนเจ้านายนะครับคนดู นี่นะครับก็คือศูนย์ที่เรามา ศูนย์ Delivery Shop เราก็เก็บรถตรงนี้เลย มา ชุดเราก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม รถแมวเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคนดู ก็ตังที่เราได้นะครับคนดูก็เราได้มาประมาณเท่าไหร่วะ เราได้มารอบละ 7,500 นะคนดูซึ่งตอนนี้เราก็มีตังติดตัวอยู่10,000นะครับเป็นวัยรุ่นสร้างตัวว่ะเอาตังไปเก็บธนาคารก่อนหรือเราจะทำกี่รอบก็ได้นะครับแต่พี่ทำให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันเราจะได้เป็น 17,000 พี่ว่างานอันนี้มันก็ง่ายสะดวกสบายนะครับนะ เอ้ยรอบนี้เราได้เป็นคันสีชมพูอ่ะคนดู Delivery Man เราหนทางรวยสำหรับใครอยากให้พี่ฟาร์มรอบเมืองเดี๋ยวพี่ทำให้ดูคลิปหน้านะครับ ทำไมมันให้ไปทางนี้ตลอดเลย ไอ้บักคนแรกนี่คนสั่งออเดอร์แรกมันให้ไปทางนี้ตลอดเลย เราไปกันเลย Let's go แรงด้วยดิอันนี้ ตัวแรงอ่ะนั่น อุ๊ย อุ๊ยอาหารลูกค้า อาหารลูกค้า โอ้โห ชนไม่เอาทรงเลยไอ้ซิกโอ้มันชนไม่เอาทรงเลยเว้ยเอาดีว่ะโอ้อาหารลูกค้าเป็นไรมั้ย โอ้ไม่เป็นไรเนาะอาหารลูกค้าลูกค้าครับขอโทษทีนะครับเมื่อกี้สะดุดล้มนิดหน่อย มันชนไอ้นี่นิดหน่อยอ่ะ ขอโทษทีด้วยจ้ะส่งคนต่อไปเลยเกือบโดนเจ้านายบ่นแล้วไง คือขับรถชนลูกอาหารเอ้ยคือขับรถชนอ่ะชนอะไรวะไม่เห็นทางอ่ะเมื่อกี้ น่าจะเสาไฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจคือเจ็บเลยเจ็บจนพออ่ะเกินที่ใจมันจะทนไหวอุ๊ย ธนาคารสั่งอาหารมาทานให้อร่อยครับมา ไปกันต่อเว้ยเราจะเครียด เราทำงานเยอะแล้วเราจะเครียดแล้วมันให้ ขับไปไหนเนี่ยมันให้ขับอ้อมอีกแล้ว โอ้บักเอ้ยมันอยู่ตรงศูนย์ส่งเลยนี่หว่า มันอยู่ตรงศูนย์รถเราเลยไป ตกสะพานเออเกือบตกสะพาน โอ้ย มันขับรถหวาดเสียวแท้ถ้ามันจะให้เราอ้อมทำไม อยู่ตรงไหน นั่น นั่น อยู่ตรงนี้เหรอ ศูนย์ส่งสั่งอาหาร แล้วส่งตรงไหนอะศูนย์ส่งสั่งอาหารแล้วส่งตรงไหนอะอ้าวพี่มารับอาหารก่อนพี่อยู่ไหนนี่ สั่งอาหารแล้วพี่ให้ส่ง เว้ยศูนย์ส่งมันหลอกมันตั๋วเรานี่คนดูมันให้เรามามันสั่งอาหารเรามาแล้วมันก็ให้ส่งที่ไหนไม่รู้อ่ะ ก็สำหรับส่งอาหารก็ประมาณนี้แล้วกันนะคนดูก็พี่มาซ้ำส่งให้ดูแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพราะมันติดมือแล้วก็ส่งอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ เดี๋ยวเราไปหาเก็บเงินเข้าธนาคารกันตอนนี้เราก็ได้มาเป็น 13,000 วัยรุ่นสร้างตัว EP 1 รถแจกใหม่บอกเลยว่าพุ่งมากดูดิ รถอย่างพุ่งอ่ะ คือต้นนี้อย่างแรง ธนาคารอยู่นี่ไง จอดรถแบบถูกกฎหมายถูกกฎจราจร ฝากไปสัก10,000นะคนดู คือวัยรุ่นสร้างตัวทำไงได้นั่นกระจก เว้ยมันจะพังกระจกอย่างเดียวเลยว่ะ <laughs> คือมือมันบอลอ่ะ มันดูคิดว่าไงอ่ะคือมือมันบอลจัดเลย เราจะไปทำอะไรดีวะต่อไป ขับรถไปปิดคลิปที่กะลาด แลนเราที่เรารักแลนแดง ไม่รู้อะว่าเขาเรียกอะไรที่เนี่ยแต่พี่เรียกแลนแดงอะ เพราะพี่คุ้นชินกับ ที่พี่เล่น ปิดคลิปตรงนี้ โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์ดิสประเทศอยู่ใต้ description นะครับใต้คลิปนะคนดูเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ให้นะครับก็ลองมาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับประเทศเปิดใหม่นะครับอันนี้คือประเทศเปิดใหม่นะคนดูคนเล่นไม่ค่อยมีเลยหาคนเล่นมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับคนดูไว้เจอกันนะครับเดี๋ยว EP หน้าพี่จะมาทำอะไรให้ดูก็รอชมกันเลยดีกว่านะครับก็พี่ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย